สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ บำรุงกระเจี๊ยบหน่อยที เนี่ยปุ๋ยเปลือกกล้วย เวลาตัด เครือไปกินแล้วก็เอาเปลือกกล้วยมาสับๆๆๆหั่นไว้แล้วก็เอามาบำรุงพืชนะจ๊ะ เขาจะทำให้ต้นไม้เนี่ย เขียวสดงดงามแข็งแรงเพราะมีไนโตรเจนค่อนข้างสูงทีเดียวที่สำคัญย่อยสลายง่ายด้วย นี่เอากิ่งมาปักชำไว้ นี่เลื้อยแล้วถั่วตัดยอดปักชำได้ เลื้อยแล้วเลื้อยเยอะแล้วจะไปไว้ไหนดีอ่ะ กระเจี๊ยบก็ตัดปักชำได้เป็นกระเจี๊ยบขาวของสาวน้อยทำสวนนะจ๊ะเนี่ยสามารถตัดปักชำได้ถ้าจะตัดปักชำ จะต้องตัด ให้เขามีข้อตาให้แตกด้วย อย่างเงี้ยตัดยอดตรงนี้แล้วมาปักทิ่มเลย เราก็จะได้กระเจี๊ยบขาวอีกหนึ่งต้น เข้าใจใช่ไหม นี่บำรุงด้วย นี่เลย คือต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ที่ได้ปุ๋ยจากต้นกล้วยเนี่ยรับรองได้งามงามทาราเขาแข็งแรง นี่นะอยากให้ ย่อยสลายเร็วๆก็เอาพวกน้ำหมักมารดราด บนกองนี้ แป๊บเดียวก็ย่อยสลายแล้ว กินดีมีประโยชน์ด้วยนะ เนี่ย หามาปลูกกัน ตัดกิ่งขยายพันธุ์ได้ ตัดตอนนี้ยิ่งดีเพราะว่าเขายังไม่โตเต็มที่ เขายังเล็กๆอยู่เงี้ยตัดแล้วก็ติดง่ายด้วย เดี๋ยวจะเอาไปใส่นู่นใส่นี่ใส่นี่ใส่นั่นตามกระถางต้นไม้ ปลูกต้นกล้วยไว้เยอะๆเยอะๆเราปลูกไว้ทำปุ๋ย ไม่มีหม่องปลูก อย่าลืมนะจ๊ะกระเจี๊ยบ เขาสามารถช่วยทำให้ ช่วยป้องกันโรคกระเพาะอาหารได้ ขับพยาธิก็ได้ คือเขามีเมือกนี่แหละมันจะไปเคลือบ กระเพาะ คนเป็นโรคกระเพาะเหมาะที่จะกินมากๆเลย นะจ๊ะ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ นะจ๊ะ ไปละเด้อไปตรวจสุขภาพร่างกายอย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วย แค่นี้นะ